แต่ตอนนี้ล่ะสิได้ดึงเซอร์นะทุกคน นี่ ดึงโคขึ้นนี่ บ่ให้มันเอนี่
มันมีที่กงไม้ฮะนะ
นี่เราพากันดึงโคนี่ทุกคน
แน่
นี่
บ่ได้นาวเฮ้ย
และตอนนี้กำลังสิได้ดึงนะทุกคน ดึงเจ้าก็เอาควายห้ามน้ำนี่ทุกคน ห้ามไปหน้า หายไปหน้าอยู่
สาวมันไปหน้า
กราบทักทายสบายดีและก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อสักครู่ทุกคน มื้อนี้ก็อยู่กับบ่าวม่อนอีกเช่นเคยมื้อนี้ล่ะเฮาสิพาทุกคนไป เบิ่งชาวบ้านเฮาเอ็ดโคทุกคนโคห้ามโหยนะแบบห้ามไปหน้าเนาะมันทั้งรถทั้งคนเที่ยวไปอ่ะมันม้างบัดนี้แล้วก็เฮาสิพากันไปเฮ็ดมื้อนี้ล่ะเฮาสิไปไห้เลยแล้วก็ พาไปเบิ่งเลยว่าเขาเอ็ดในเรื่องมันสิหึงซำเลยนะโคห้ามน้ำโหยนี่ดอนโค่นโกโก้พู้นแหละนี่ไปไปเบิ่งนำกัน ทุกคนมาฮอดแล้วนะบัดนี้ ผู้ผู้นึงกับแบบ โคตัวนี้แหละที่เขาเจ้าชาวบ้านเฮามาพากันมาเอ็ดนี่ มันหมางแล้วเนาะ ทางนี้ก็ เสามันนะนี่ ฮะ อันนี้นี่คือสายที่เจ้าเขาเอามาดึงนี่สายเล็กนี่ทุกคน นี่ผู้นึงก็นะทางอยู่ผู้ เขาเจ้าจ้องไว้นะตอนน้ำนี่ทางที่ทางอยู่ผู้ โคนี่นะแบบเที่ยวเมื่อปีทั้งรถทั้งคนเที่ยวนี่มันม้างแล้วบัดนี้ คนก็กำลังมาหลายแล้วเนาะ นี่เฮาสิลงมาเลาะเบื้องตอน ข้างหลุมมานะทุกคนเป็นตะยานไม้ลูดออกมานี่ เลาะไปนี่เสามานี่เป็นแบบเนิงนางเลย แต่ น้ำโหยนี่ก็เป็นโหยปอดนี่
แกบ่ในนี่หูนี่แก
คนก็อยู่ทางเทิงนะ เสา โคนี่นะเขาสิคุดแล้วก็ดึงขึ้นนะ ดึงให้มันเทงขึ้นนี่ ทั้งพื้นมันนะ เป็นไม้แป้นลำเดียวนี่ทุกคน
เขาพูดสูงใช่ปะ
ผู้ เขาไปอันนั้นไปดึงยามันเนิงนะ นี่ น้ำห้วยก็ ถ้าหลายปานใดเนาะย่านน้ำมาหลายแล้วบ่มีโคไต้นะมันโคไป
เวลามันอันนั้นมันจ้องตัวนี้เจออันนี้มันดึงแล้วมันไหมถือแล้วมัน เห่งขึ้นเห่งขึ้นละ
ตัวนี้ก็เสาไม้ไม้ดูนะทุกคนไม้ตัวนี้เสาไม้ร่อนนะเสาไม้เป็นไม้ดู
น้ำหนัก ก็เห็นมันจะโค เดินขึ้นเนินนี่ เออมันก็มีโซนได้
ตอนนี้น้ำหมางนี่ รถเที่ยวระยะมันลงป้อง
เออจ้องหน้าจ้องหลังสิจ๊ะ
ตอนนี้กำลังทาคนมา
ลองสิเนาะ
ก็หนังทาให้ คนมาเนี่ยทุกคน
ซับนี้มันเลย
คนมาเอ็ดโคนะ
ซับนี้นี่มันไฟได้
เฮ้ยบูดิจี
เขามีคันรถไทยเป็นสองสามคันที่จะได้
โอ้ย กำลัง เว้ากำลังแอนกันท่านะทุกคนโอ้ เขาเจ้ากับสิพากันไปหน้านี่ทุกคน โคก็แบบโบจะเป็นตะไต้แล้วนะมัน
นั่น
เสามันคนลึก
สังแก้วนั่นไปมันชน
เอากำลังไปให้ไปหน้านี่
โคโซ่ก็ยิ่งคนใต้สุดแซ่ว
เจ้าก็เอาควายห้ามน้ำนี่คน ห้ามไปหน้า <laughs> โคก็เง่งได้มาเดี๋ยวนี้กันนะเป็นตะย่านไปนะรถจักรกับไต้พี่เรือกระไต้เลย ได้เว้ากันแล้วก็สิผ้ากันเอ็ดนี่ เฮากระท่าให้คนมาครบแล้วก็สิได้ดึงนะดึงโคนี่ขึ้นนะ บ่ให้มันเง่งแล้วก็สิได้โปรแปลงใหม่ นี่ก็ คนแบบโคเพ่แล้วก็ยังมีคนใต้อยู่นะทุกคนเป็นตะย่านปะนะ มีคนใต้ไปหายไปหน้าอยู่
สาวมันไปหน้า
แต่ตอนนี้ล่ะสิได้ดึงเซอร์นะทุกคน นี่ ดึงโคขึ้นนี่ บ่ให้มันเอนี่
มันมีที่กงไม้ฮะนะมีเลย
นี่เราพากันดึงโคนี่ทุกคน
แน่
นี่
โอ้บ่ได้นาวเฮ้ย
และตอนนี้กำลังสิได้ดึงนะทุกคน ดึงโคขึ้นมานี่แบบมันเง่งไปภูลาย ทุกคนละพร้อมพากันดึงโคนะทุกคน คนก็บ่หลายปานใดเนาะแบบ ทางไปหน้าเลย เขาบ่มาปานใดนะ ตอนนี้กำลังดึง
มันบ่แรง
นี่ นะเฟิร์นอยู่โคกันเนาะ
เสื้อมีแลน เสื้อมีแลนแล้วดึงไปพุทธพุทธกันมาโกบ่แรงทางนั้นไปจ้องลงมัน
บ่แลดึงคนละถู
เออหนึ่ง สองสาม นะมันเต่งละเสื้อตัวนั้นเต่งละพุทธ
พากันดึงแล้วทุกคน โอ้ มาแล้วทุกคนดึงได้แล้วนะวันนี้
เอาดึงมาดิแม่
นี่หน้าขึ้นมาแล้ว
พ่อพ่อพ่อ
โอ้ ดึงมาเทงแล้วเนาะวันนี้ก็มันกระเทงแล้ว
ได้แล้วบ่
อันนั้นไว้แม่เล็กนะเล็กยังยากอยู่ได้เล็กยังยากเอามาอีก
นี่สายน้ำกระไรจนจนอยู่นะ นี่โยไม้ลันมาลาบมาลาบเลยนี่ คนที่มาดึงนี่ก็สิบเศร้าปลายคนไปเลย
เอาก็เบาเชื่อไหมคุณภูมิเทพนี่ดรควันกับบ้า ระดับด็อกเตอร์ยังว่าอะไรด็อกเตอร์ควันก็
และจุดนั้นอ่ะเป็นแบบสายเล็กนะทุกคนเอามาฮัดไว้กรงไม้ให้เลย
ป้าป้าไป
พอดีเลย
ไปสิเด้อบัดนี้
โอ้ได้ฮอดที่มึงเหรอก็ชอบ
นี่กำลังดึงได้แล้วทุกคน และบัดนี้เฮาสีพาทุกคนขึ้นเบิ่งอยู่เทิงบัดนี้นะ น้ำห้อยก็เย็นทุกคน น้ำห้อยนี่ก็มันคือไหลมาแต่ด่านทุกคน
ตอนค่อยพาพี่น้องไปบ้างไปละ
เป๊กหมูเด้อจ้า
ธรรมชาติเมาน้ำเลยแม่สิมอน
ตัวนี้แล้ววะ เล็กหักเล็กหัก
ดึงขึ้นมาได้กับบัดนี้ก็เสามันเล็กทอดนะทุกคนบัดนี้ มันเขตและเสานั้นนะ
แม่นบ่สาวฟ้าโห้ยฟ้า
เนี่ย
เป็นเฮ้ย
เอ่อชาวบ้านเขาผู้ไปหน้าก็ไปอยู่นะ
เสานั่นนั่งมาใช่
บ่มันเสาหนึ่งยาวอยู่ขุดอี ขุดอีเสาหนึ่งยาวอยู่
ขุดลงอี
โอกาสจะให้ไปหน้า
ขุดลงจนตอนนั้นเพ่ง ถูกฮะ ถูกไม่ได้หายบ่ถูกอะ
เจอหำได้ไหมมึงหนังนะมาได้
<laughs>
หมดหมด
นี่แหละเพิ่นได้ต่อนี่ต่อไม้ติดเสาเนี่ยทุกคน มันเสามันเด้งเอานี่ แบบดึงขึ้นดึงไปฟ้าดีหลายเลยแบบเหล็กมันดอนเอาทุกคนเหล็กมันถอน
ปีนั้นอีหน้านะโตนมาเฮ็ดโคยังคึดกระด้างเฮานะ โตนหันกูงานหาไม้เหลืองสร้างหันป๊าดแต่ด้าน ยังคึด นั้นเท้าคู่มือนี่ ไปเชฟมาเชอะ มีได้โผบ้านกูแค่ย้อนอีนี่
เอาแค่นี้เนาะ
เออเอาแค่น
เอาลูกกระต่ายเลยนะ
เออ
มันก็ คุดในโลกนั้น
ยังน้อยคือเว้าอะไร
น้ำลายบ่
อืม
เฮ็ดเชี่ยว ตัวเพิ่ม
ลอยไปเลยบ่
ก่อนสี่ข้างเต็กแล้ว รอก็จะคนทางเออทำเลย
สามมื้อนี้เป็น
แล้วก็ใช้แค่ใช้
แล้วพากันขุดเสาทุกคน แล้วก็สิเฮ็ดซื้อๆไปเลยบัดนี้
นี่ย่าละปีนี้นะ ล่าด่านนะว่าปีนี้
ก็ชาวบ้านเฮาก็พากันซอยกันเอ็ดและแบ่งจูนึงเฮาไปเอาไม้ทุกคนไปแป้นมาปูทางนี้นะครับแบบเอาตัวใหญ่ๆ
เซ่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 
หลายคนหลายมีหน้าที่เอ็ดกันทุกคน
แล้วแล้วมาคนตีมาพี่ลูก
เฮาก็สิได้ไปเอ็ดซอยครับนะบัดนี้
มันไปพูด
แบะไม้มาตะบ้านนี่ทุกคนเฮาไปแบะเอาไม้แป้นนี่ แบะมาตะบ้านนี่
น้อยกว่าด้านนะ โอ้ยเล็กสิบนี่อยู่ คำเล่เฮ็ดแล้วนี่ เอ้าโตแล้วเล็กสินะ มันเฮาน้อย
เดี๋ยววันนี้ก็สิได้พากันปูพื้นนะทุกคน
มาซะ
คำเดียวไว้นะ
ไหนบ่ คำเดียวนะไม้ อันเดียวนะ
อ๋อเขามีท่านได้โป่งเขาโป่งพัดโป่งแล้วของดีนะ ได้แล้วสามีเหรอ ฮะ
ยังอยู่นะยังยากอยู่
โอ้มันหลุดขาดแล้ว
สิเอ็ดซาวมันทุกคน แปลงซาวมันตัวนี้
โยตัวนี้
นี่ก็เป็นโฮยที่ไหลมาพูดไหลมาตะดานที่เราหึ้นมื้อนั้นนะ
ส่งมีไปมาก
แต่ตอนนี้ก็แล้วละบัดนี้ <laughs> แต่ตอนนี้เฮาก็สิได้ไปไฮต่อทุกคนบัดนี้ นี่ก็แปดเก้าโมงแล้วเนาะ ไปไฮเลยบัดนี้ ไปกันย่างไป ทุกคนและตอนนี้แล้วก็ ใกล้สิฮอดไห้แล้วนะเฮาก็ย่างมาเนาะ มันก็ช้าได้ ทางมันยากนะบ่ทางรถจักรบ่มีโดนไปเลยนะ ใกล้สิฮอดแล้วเนาะจักหน่อย และทุกคนตอนนี้เฮาก็ได้มาฮอดไห้ละ เฮาสิไปเบิ่งเครื่องปูแถวนั้นแถวทางพอได้ปูอันเครื่องกินนี่ทุกคน นี่กำลังอันนี้ก็เสหญ้านะ ฟ้าตัว มาอื้อ
มาอื้อ
มาอูบเนาะ <laughs> มาอื้อกับมาอูบมันคือกันนี่
เรียกว่าเลยนะ
ตอนนี้แหละทุกคนตอนนี้กะมา เอามาเถงแล้วนะมันแดดหอนแล้วเราก็สิได้ พามาแต่งกินก็มีชุกฉันมาแต่งกันนะข่าวประหลอดอยู่มาแต่งไห้นะ ฉันชุก แต่งก็มีชุกทุกคน พี่น้องเอ้ยแต่งกันนะ หน่อยพอแต่ดำๆนะมันยังขาวอยู่ในซีมั้ง มาแต่ง ทุกคน ตอนนี้ล่ะอ้าวสิได้เอ็ดกินกินข้าวนะทุกคน แม่เพิ่นแกงเห็ดนะทุกคนแกงเห็ดตั้น
คือจีเราว่ามันเครื่องคู่เนาะ
ขุดจิรอก็บ่ได้เนาะ แกงเห็ดตั้นใส่ยอดผัก แกงเห็ดตั้นใส่ยอดผักแล้วก็ จิรอได้มั้นี่
บ้านเต็ง
เริ่มสุกละแกงเห็ดตั้นเฮา
ยุ่งมาน้ำโตนได้
และอันกินเฮาก็ได้ตักใส่หม้อใส่ถ้วยทุกคนมั้ย แต่มากินข้าวน้ำกันมานี่ทุกคน มากินข้าวน้ำกันทุกคนมานี่ กินกับแม่แน่แล้วก็ นี่นี่ก็ลูกสาวลานะ มาทุกคน ได้กินแล้วได้บ่นี่ แกงเห็ดหูหนู ยำยำกระลุดเลยเห็น อืม พักก็ต้องกินกับมาแต่งนะ พี่น้อง ชูด นี่ก็กินข้าวใกล้สิอิ่มแล้วนะทุกคนค่อยก็อิ่มละ นี่ นี่สิมาเคบนะสิกินให้เบิ่งนี่ป้าต้องมาเคบสุกเนาะเป็นแต่แซ่บนะทุกคน ภาษาไทยเขาสิเอิ้นน้อยหน้านะนี่นะ
อืม
แบบมาเคบมันบ่มไว้แล้วนะแซ่บแต่มานี่กะ เคบหนัง คน ป้าต้อง ขาวจั่วเลยนี่ อืม หวาน อืม ของหวานนี่พี่น้อง และกินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วแล้ววันนี้เฮาสิ ได้มื้อหน้านั้นทุกคนแล้วก็เฮาสิได้ ฝากคลิปไว้ส่ำนี้แล้วก็ขอขอบคุณขอบใจทุกคน เข้ามาเป็นกำลังใจให้ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้คลิปหน้าพบกันใหม่สบายดี